11:16 น.นะครับวันอาทิตย์ที่1 ธันวาคม 2565นะฮะผมอยู่ที่บริเวณหจก.แม่สอดการโยธานะครับ ชาวบ้านก็มายืนสองฝั่งนะท่านก็เคาะลำบากนะฮะ นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นึงฮะท่านกำลังจะเดินขึ้นมานะครับแหมไลฟ์สดไม่ได้เลย นะครับ โอ้โหนี่ต้องบอกว่าแน่นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณนะฮะเจ้าของบ้านด้วยนะครับอนุโมทนาบุญนะฮะกับทุกท่านนี่เป็นโฉมหน้าของเจ้าของบ้านนะครับเราจะนิมนต์ท่านพักไม่ได้พักที่บ้านหรูนะฮะเดี๋ยวบางคนจะดราม่าพักบ้านหรูไม่ใช่นะครับขออาศัยพื้นที่ด้านข้างของบ้านนะฮะจะเห็นว่าเป็นสนามหญ้านะครับมีโคนต้นไม้เราจะขึงผ้าใบสีฟ้าขาวนะครับตรงนี้นะฮะ นี่ก็เป็น ญาติธรรมนะมาซึ่งเจ้าของบ้านนะครับถอดหมวกด้วยนะครับถอดหมวกด้วยนะถอดรองเท้าถอดหมวกกันด้วยนะครับ อ้าว นะครับ ท่านกำลังจะเดินขึ้นมานะครับ อยู่กันที่ อำเภอแม่สอดนะครับ เสร็จแล้วออกเลยนะครับเสร็จแล้วออกเลยนะ เราต้องเคลียร์หน้าหน่อยพอแล้วแค่ตรงนั้นรอก่อนนะรอก่อน 11:18 น.นะครับ เดี๋ยวที่เหลือคอยก่อนนะครับที่เหลือคอยนะต้องบอกที่เหลือคอยก่อน ไม่ทันแล้ว คนทยอยมาตลอด ครับนี่ก็เป็นภาพที่บันทึกเป็นคลิปวิดีโอไว้นะครับ อยู่ที่หจก.แม่สอดการโยธานะครับ เลขที่ 99/1 นะครับ โอ้โหดูฮะแม่ท่านไม่ได้ขึ้นนะความศรัทธาเนี่ยหลั่งไหลกันมา ท่านก็เมตตานะเป็นพระรูปอื่นที่ท่านเดินขึ้นแล้วนะ เป็นพระรูปอื่น ต้องเคลียบแล้วต้องพอก่อนบอกคนพอก่อนคนพอก่อน คนพอแล้วพอก่อน นิมนต์ท่านขึ้นก่อน ขอพื้นที่นะฮะขอพื้นที่ก่อนนะครับพี่น้องประชาชนรอก่อนนะครับรอก่อนนะฮะ พนมมือเลยถอดรองเท้าด้วยหนูเท้านะ นี่เป็นเจ้าของบ้านครับโอ้โหเจ้าของบ้านครับ เจ้าของบ้านเหมือนกันนะฮะเจ้าของบ้านครอบครัวใหญ่นะครับ กระเป๋าสตางค์ออกกันแม่ พวงมาลัยคล้องข้อมือจ้ะแม่พวงมาลัยใส่ข้อมือเลย
โอเคครับนั่นแหละถูกแล้วครับ ไม่ต้องเอามาวางนั่นแหละครับถูกแล้วครับ
เงยหน้ามองเลยมองหน้ามาเลย ติดประตูเลยเด้อ โอเค ปฏิทินอ๋อ ครับมาคุณแม่ของเจ้าของบ้านนะครับก็ถวายปฏิทิน จ้ะเดี๋ยวลงนี้ได้เลยขอเขาลงได้เลยจ้ะ เดี๋ยวลงทางนี้นะลงทางนี้ ยกเลยจ้ะยกน้ำคอยเลย ยกน้ำคอยเลยนะยกน้ำคอยเลยจ้ะ
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
ยกเลยครับยกเลย
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มฮะ ถ่ายรีบถ่ายรีบวางครับ วางเลยครับวางครับไม่ทันนะครับ
ยกเลยจ้ะยกเลย
ยกน้ำฮะยกน้ำนะครับยกน้ำครับ โอเค
โอ้นิมนต์ครับ